เขาว่ากันว่าเวลาที่เหนื่อยล้า ให้เราออกไปสัมผัสกับธรรมชาติดูบ้าง ห้วยกุ๊บกั๊บในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่ง destination ที่เราเลือกที่จะมาฮิวใจและฮิวกาย แม้การเดินทางจะค่อนข้างลำบาก แต่เราเชื่อว่าปลายทางมีความสวยงามรอคอยเราอยู่
Give it to me like. I love you.